สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ลองลองลองไปดูลองลองลอง
ลงได้ไหมเนี่ยนาลอก เจอนาลอกอีกแล้วครับ นาลอกหรือสาร <laughs> โอ้ลึกจัด พ่อเทเลอร์ตาลมาติดเลยปะมันมาชาดปะ มันมาชาดปะ
เดี๋ยวจะ
เทเลอร์เทเลอร์
เปิดมา อันนี้สตาร์ทติดบ่
บอบอติดเลย จิ้มดูก่อนนะจาน โอ้ โอ้ไม่จิ้มเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ย
จิ้มเรื่อยๆจานเนอะ เขาลอกไว้ลึกด้วย ไม่รู้ว่าเป็นดินสมองหรือเปล่า ข้างล่างโอ้ จิ้มมึง โอ้ เดี๋ยวลงไปดูหน่อยเป็นยังไง
เฮ้ยหินดิ เฮ้ยหินอ่ะ
หินบ่
ฮะ
ข้างล่างเป็นด้านบ่ อ๋อดินดาน
เจาะลึกๆดูเป็นหินบ่
โอ้หิน
โอ้ยดินหิน
ลูกล่างหรือเปล่าลูกล่าง
เห็นลูกล่างเลยเห็นทางพอดีเลยป่ะ
ไปไปหน้าเราลูกทางทางกันเด้อ ไปเอาลูกน้าเราทางทางแน่ไปลูกแน่แบบ แม่เพิ่มเรา นี่ลูกเลยไอ้
เอาเอาเอาทางนี้ทำทางดีกว่า
ไอ้ตัก ตักทางนะพี่ได้ไปตักทางนะพุ่นเด้อตักทางนะพี่ได้เฮ็ดทางอ่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดทางลงตัวนั่นแหละแล้วมานี่ปูทางเข้ามากลางเลย มันจะได้
อัน อันนี้เปียกปะ
มันจะได้สองทาง
อันนี้เปียกปะ
หาดินน่ะ
บ่ไอ้ไอ้จกลึกๆอ่ะมันมันมันเปียก
ข้างล่างลูกล่างลูกล่างลูกล่างเปียกเนี่ย
เปียกไหม
อ่ะใช้แช้อยู่นะ
เอาลองขุดลึกๆอีกดิขุดลึกๆ
โอ้ลูกล่างหลายเลยนี่บอนี่ เบิ่งทรง เออ
อุ้ยลูกรังยังไงเลยวะ
ลูกล่างไหม
ร่างแกประเทศไงไอ้ไอ้ยอดนี่เหรอ บอลบอลเนี่ยบอลโอ้ยไอ้ยอด
โอ้ลูกล่างงามดอกวะ
เอาเอาสิ พอน่ะเปิดตรงกลางเลยแล้วก็เอาเอาอันนี้อ่ะพวกนี้เทมาเลยปูมาเลยถึงลูกรังแล้วปูมามาหอนนี่แหละ แล้วก็แล่นได้เลยตรงนี้ว่าต้องเปิดของเขาดอก นี่ ตามนี่แหละ
เริ่มเริ่มทางไหน
เออ
ได้ปะ เอาวางแผนเลย
<laughs> อ่ะไปวิ่งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเรารอดูสักอีกโจกหนึ่งมึง อู้ลูกล่างโคตรหนาครับ ลูกล่างหนาจัดหนาจัด <laughs> อู้ลูกรังโคตรเยอะครับบ่อนี้ อู้ยังไม่หมดอีกอะ โอ้ แอมเฮา
ต่างสิบ่ไงกูว่าว่ะ
ฮะ แม่นบ่เปิดเปิดจากพุ่นเลยเนาะ เขาเขาขุดเบิดนี่เลยบ่นี่ เออ จะเบิ่งว่ะโอ้โห หนาตึ๊บ แล่นได้เลยนี่เปิดได้นี่
ถ้าแม่นถ้าแม่นปูดินสีเขียวอีกบ่พอดอก
แม่นบ่
ก็ปูนะ
เอาลูก
ดินมันแฉะบ่ดอก
ลูกล่างนี่แล่นได้เลยบ่นี่ เจอขุมทรัพย์แล้วครับพี่น้องไป เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ